ที่ข่าวสุขภาพกันบ้างคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยา
อา
กับการแพ้ยาเนี่ยมันต่างกันยังไง
ครับ
วันนี้เนี่ยจะมีวิธีในการสังเกตอาการด้วยค่ะปัจจุบันพบว่าคนไทยที่เจ็บป่วยจำนวนไม่น้อยนะคะมีอาการแพ้ยาและผลข้างเคียงจากการใช้ยานับเป็นปัญหาของระบบสาธารณสุขค่ะโดยผลข้างเคียงจากยากับอาการแพ้ยาเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้หลังจากที่เราใช้ยาเหมือนกันแต่มีลักษณะอาการที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะโดยผลข้างเคียงจากยาพบได้บ่อยนะคะกว่าอาการแพ้ยาเกิดจากกลไกการทำงานของยาที่มีต่อร่างกายสามารถเกิดขึ้นได้จากยาทุกชนิดค่ะอาการก็มีตั้งแต่ไม่รุนแรงไปจนถึงอาการที่รุนแรงขึ้นอยู่กับชนิดของยาอายุโรคประจำตัวปริมาณการใช้ยาหรือการใช้ยาสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นร่วมด้วยค่ะ ผลข้างเคียงจากยาส่วนใหญ่อาการจะไม่ค่อยรุนแรงนะคะเช่นปากแห้งง่วงซึมปวดท้องท้องเสียปวดกล้ามเนื้อหรือปัสสาวะบ่อยค่ะส่วนมากก็จะค่อยๆดีขึ้นและหายได้เองหลังจากหยุดใช้ยาและในกรณีที่รุนแรงบางกรณียาอาจจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะในร่างกายเสี่ยงเสียชีวิตได้นะคะแต่ว่าก็ยังพบได้น้อยค่ะ ส่วนการแพ้ยาค่ะอันนี้เป็นผลมาจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตอบสนองต่อสารบางชนิดในตัวยาที่ผิดปกติไปนะคะสามารถเกิดขึ้นได้จากยาและสมุนไพรทุกชนิดค่ะโดยอาจจะเกิดขึ้นในครั้งแรกที่ที่ใช้หรือเกิดเมื่อใช้ยาชนิดเดิมซ้ำก็เป็นได้นะคะดังนั้นผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงก็คือคนในครอบครัวค่ะที่มีประวัติแพ้ยาผู้ที่ใช้ยาในปริมาณมากใช้ยาซ้ำหรือใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานทั้งนี้การแพ้ยาจะพบได้น้อยนะคะเช่นมีอาการผื่นคันผิวลอกปากบวมหน้าบวมหายใจไม่สะดวกหากแพ้รุนแรงอันนี้ก็เสี่ยงเสียชีวิตได้ค่ะ
ส่วนจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าเกิดการแพ้ยาแล้ว หากเป็นยา หรือว่าการแพ้ยาแบบฉับพลันนะครับ ก็มักจะแสดงอาการออกมาภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากใช้ยานั้นเลย ซึ่งถือว่าเป็นอาการแพ้รุนแรง ส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายหลายส่วนครับ ได้แก่การแพ้ยารุนแรงทางผิวหนัง ก็จะมีอาการผื่นแดง คัน ผื่นสีเข้ม หรือว่าผื่นตุ่มน้ำพอง เจ็บแสบบริเวณผิวหนัง เจ็บบริเวณเยื่อบุอ่อนอย่างเช่น ตา ช่องปาก และอวัยวะเพศครับ การแพ้ยารุนแรงมีผลกระทบต่อทางเดินหายใจด้วยนะครับ อาจจะหายใจลำบาก เวียนศีรษะ ชีพจรอ่อน หรือว่าเต้นเร็ว มีอาการชักและหมดสติครับ ส่วนการแพ้ยารุนแรงมีผลต่อระบบการทำงานของไต จะเกิดการอักเสบของไต อาจทำให้มีไข้สูง มีอาการบวมทั่วร่างกาย แล้วก็มีเลือดในปัสสาวะครับ
ส่วนอาการอื่นๆนะคะจากการแพ้ยารุนแรงอย่างเช่นอ่อนเพลียเบื่ออาหารตับอักเสบก็อาจจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสียได้ค่ะทั้งนี้อาการแพ้ยาขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนหากอาการรุนแรงก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้โดยเฉพาะอาการแพ้ยาแบบฉับพลันผู้ที่เกิดอาการแพ้ยาลักษณะข้างต้นควรจะหยุดใช้ยาและรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณค่ะ